สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมทุกท่านเจ้า ต๋อนนี้เฮาปาทุกท่านมาอยู่ตี้บ้านจำขี้มด หมู่ตี้ 2 ตำบลศรีบัวบานแห่งนี้นะเจ้า วันนี้เฮามีนัดกับสาวงามบ้านจำขี้มด ขึ้นจื้อว่าเป๋นคนงามตี้มีต๋ำแหน่งนะเจ้า และแหมบ่ปอนะเจ้า เป๋นไกด์ชุมชนตวย วันนี้จะปาเฮาไปผ่อตี้ Unseen ศรีบัวบานกั๋นเจ้า วันนี้เฮาจะไปแอ่วตี้ไหนของบ้านจำขี้มด เดี๋ยวเฮาตวยกั๋นไปผ่อเลยเจ้า มาถึงแล้วเจ้าคุณผู้ชม นี่ก็คือ Unseen ตี้เฮาบอกนะเจ้า เดี๋ยวต๋อนนี้เฮาต้องเซาะหาคนตี้เฮานัดกั๋นไว้ก่อนนะเจ้า ก็เดี๋ยวจะต้องใจ๊วิธีพิเศษนะเจ้า เรียกสาวงามมา อ่ะ หนึ่ง สอง สาม มาแล้วเจ้า แขกรับเชิญพิเศษของเฮาวันนี้นะเจ้า สาวงามบ้านจำขี้มด อ่ะ เดี๋ยวหื้อแนะนำตั๋วกับคุณผู้ชมก่อนเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า น้องบีดนะเจ้า ชลวิทย์ ปันศักดิ์เจ้า เป๋นลูกหลานของคนอยู่ในหมู่บ้านจำขี้มดนี่โดยกำเนิดเลยนะเจ้า
เจ้า วันนี้เฮาปาคุณผู้ชมทุกท่านมาแอ่วตี้ไหนเจ้า น้องบีดแนะนำหน่อย
วันนี้นะเจ้า เฮาปาท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้า มาแอ่วนะเจ้า เดินรอยต๋ามประวัติศาสตร์เมืองละปูนของเฮานั่นเองนะเจ้า อันนี้เปิ้นจื้อว่าถ้ำดอยพญายีบานะเจ้า หรือฮ้องสั้นๆ ว่าดอยบากั๋นนั่นเองนะเจ้า วันนี้ตี้น้องบีดนะเจ้าจะได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้าได้มารับชมและก็มาดูกั๋น โดยจะได้เล่าประวัติคร่าวๆ หื้อท่านผู้ชมได้ฟังกั๋นตวยนะเจ้า
เจ้า ก่อนตี้เฮาจะขึ้นไปแอ่วกั๋นนะเจ้า ไปต๋ามรอยไปฟังประวัติศาสตร์ของดอยยีบา วันนี้เฮามีแขกรับเชิญพิเศษกั๋นตวยเจ้า ต้อนฮับนะเจ้า ท่านปลัดนิเวศ ปานดวงเจ้า ปลัดเทศบาลตำบลศรีบัวบานของเฮา วันนี้หื้อเกียรตินะเจ้ามาร่วมนะเจ้าในส่วนของทริปในก๋านเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์หื้อคุณผู้ชมทุกท่านนะเจ้า เจ้า ได้ชมไปตวยกั๋นเจ้า ต้อนฮับท่านปลัดเจ้า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละ ต่อไปเดี๋ยวหื้อน้องบีดนำขึ้นไปเลยนะเจ้าแล้วก็เจ้า
ได้เลย
แนะนำในส่วนของประวัติของดอยยีบาเจ้า
เจ้า เจ้า ก็เดี๋ยวตวยน้องบีดขึ้นมาเลยนะเจ้า เดี๋ยวจะปาทุกท่านนะเจ้า ขึ้นไปดูนะเจ้า สถานที่นะเจ้าสำคัญ แห่งบ้านจำขี้มด และก็แห่งเมืองละปูนตวยนะเจ้า ตี้สำคัญมากที่สุด อาจจะเป๋นสถานที่ตี้ท่านผู้ชมนะเจ้ายังบ่ฮู้จักกั๋นนะเจ้า วันนี้ก็จะได้มาแนะนำหื้อทุกท่านนะเจ้าได้ฮู้จักนักขึ้นนะเจ้า เจ้า นี่นะเจ้า สถานที่แห่งนี้นะเจ้า ตี้เรียกกั๋นว่านะเจ้า ถ้ำดอยบานะเจ้า หรือดอยพญายีบา ตี้เฮาฮู้จักกั๋นนะเจ้า ต๋ามตำนานนะเจ้า คนเฒ่าคนแก่นะเจ้า เปิ้นได้เล่าหื้อบีดฟังว่านะเจ้า ถ้ำดอยบานี่นะเจ้า แต่ก่อนเปิ้นก็ได้เล่าว่า คนเฒ่าบ่าก่อนเปิ้นก็หนีน้ำท่วมมาอยู่ตรงนี้พ่อง หรือเอาทรัพย์สมบัติของเปิ้นนะเจ้า มาไว้ตังในถ้ำนี้พ่องอี้นะเจ้า แล้วก็ต๋ามตำนานตี้ตางประวัติตี้เชื่อมโยงกับจังหวัดละปูนของเฮานะเจ้า ก็คือว่าตี้จื้อว่าถ้ำดอยบานั่น ก็เปิ้นว่ากั๋นมาว่า พญายีบานะเจ้า ผู้ครองนครหริภุญชัยนะเจ้า หรือเมืองละปูนของเฮาองค์สุดท้ายนั่นนะเจ้า เปิ้นก็ได้เสียเมืองหื้อตังพญาเม็งรายนะเจ้า เปิ้นก็ได้เดินทางมาตังทิศตะวันออกของเมืองละปูนของเฮาปัจจุบันนะเจ้า ก็ได้มาอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ ตี้จื้อว่าดอยบานะเจ้า เปิ้นก็ได้มาพักอยู่แห่งนี้ แล้วเหลียวไปผ่อนะเจ้า ตังเมืองละปูนของเฮานะเจ้า คราวนั้นนะเจ้า เมืองละปูนของเฮานะเจ้า พญาเม็งรายได้ยกทัพมาตี๋เมืองขนาดนักเลยนะเจ้า แล้วก็เปิ้นได้ผ่อไปเมืองละปูนก็เห็นว่าโดนรบราฆ่าฟัน เห็นควันขึ้นในเมืองนะเจ้า เหมือนว่าจะโดนเผาไหม้ไปตึงเมือง มานั่งตรงนี้ก็นึกเสียใจ๋นะเจ้า แล้วก็เถิงเวลาคราวนั้นนะเจ้า เปิ้นก็ได้นำห่อข้าวออกมากิ๋นนะเจ้า ตี้ได้เล่ากั๋นมา เปิ้นก็ได้เตห่อข้าวกิ๋น ณ บริเวณสถานที่บนดอยแห่งนี้นะเจ้า ตี้เปิ้นได้เล่ากั๋นมา แล้วคราวนั้นนะเจ้า ก็ได้นั่งกิ๋นข้าวโดยพญายีบานะเจ้า ก็อยากปิ๊กไปครองนครหริภุญชัยอยู่นะเจ้า ก็เลยได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าจะได้กลับไปครองเมืองหริภุญชัยแหมครั้งนึ่งอี้นะเจ้า ขอยกห่อข้าวนี้โยนขึ้นฟ้านะเจ้า แล้วก็ถ้าตกลงดินมา ก็จะได้กลับไปครองเมืองหริภุญชัยนะเจ้า คราวนั้นนะเจ้า พญายีบาเปิ้นได้โยนต๋องห่อข้าวขึ้นบนฟ้าไปนะเจ้า พอดีว่าต๋องห่อข้าวนั่นนะเจ้า เทวดาฟ้าดินนะเจ้า เปิ้นก็ได้เห็นว่าพญายีบาบ่มีอิทธิฤทธิ์ตี้จะต้องไปครองนครหริภุญชัยแล้ว ลมก็เลยปิวไปติดบริเวณต้นไม้นะเจ้า จะฮ้องว่ากระเช้าสีดานะเจ้า ตางคนโบราณเปิ้นจะฮ้องว่าต๋องห่อข้าวยีบานั่นเองนะเจ้า นี่ก็เป๋นประวัติคร่าวๆ นะเจ้า ตี้น้องได้ฮับฮู้จากคนเฒ่าป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะเจ้า ตี้เปิ้นได้ล้มหายต๋ายจากไปพ่องนะเจ้า หรือยังมีชีวิตอยู่ เปิ้นได้เล่าสู่หื้อเฮาฟังนะเจ้า
เจ้า น้องบี สำหรับดอยญีบาแห่งนี้นะเจ้า มีอะหยังตี้จะแนะนำ หากว่าอาจจะมีคุณผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวท่านไหนมาเนี่ย เฮาปอจะแนะนำอะหยังตี้อยู่บริเวณดอยญีบานี่ได้พ่องเจ้า
ได้เจ้า อันนี้นะเจ้าก็คือพระพุทธรูปนะเจ้า นักท่องเที่ยวหรือว่าคนในหมู่บ้านนะเจ้า ตี้เปิ้นขึ้นมาแอ่วบนถ้ำดอยบาแห่งนี้นะเจ้า เปิ้นก็จะมากราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปตี้อยู่นี่มาเมินแล้ว อยู่หน้าปากถ้ำนี่นะเจ้า
เจ้า อันเป๋นตี้สักการะของคนบ้านจำขี้มดเลยเนาะเจ้า
เจ้า
เดี๋ยวจะหื้อน้องบีนะเจ้า นำสักการะนะเจ้า ในส่วนของพระพุทธรูปหน้าถ้ำเจ้า
เจ้า ต่อไปนี่นะเจ้าก็คือ อันนี้หน้าปากถ้ำของถ้ำดอยบาของเฮานะเจ้า
เจ้า
นี่ก็คือหน้าปากถ้ำ เพราะว่าแต่ก่อนนี่นะเจ้า ปากถ้ำจะกว้างขนาดนะเจ้า หลังๆ มานะเจ้า ผู้คนก็อาจจะมาบุกรุกเปิ้นตวย หรือว่าก้อนหินนะเจ้า ล้มมาทับปากถ้ำก็ทำหื้อแคบลงนะเจ้า ก็ได้ตี้เห็นประมาณนี้นะเจ้าแต่ก็ยังมีรอยหื้อได้เห็นอยู่นะเจ้า
เจ้า
ว่าเป๋นถ้ำเข้าไปตังในเลยนะเจ้า อันนี้ก็
อันนี้เป๋นร่องรอยเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ยังมีคนตี้เข้าไปอยู่ก่อ
เข้าไปอยู่เจ้า ถ้าวันพระวันศีลนะเจ้า หรือวันศีลใหญ่เอ้นะเจ้า วันพระใหญ่ก็จะมีพระนะเจ้า ส่วนมากพระเดินธุดงค์พ่องนะเจ้าพระนักบุญทั้งหลายนะเจ้า
เจ้า
เปิ้นก็จะได้ไปสวดภาวนาอยู่ตังในพ่องอี้นะเจ้า
เจ้า
เจ้า นี่ก็เป๋นถ้ำดอยบาของเฮานะเจ้า
เจ้า คุณผู้ชมสังเกตดูนะเจ้า ป่าแห่งนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่นะเจ้า ยังจะมีของไลเคนเนาะก็ยังมีติดก้อนหินนะเจ้า
เจ้า
ในส่วนของต้นไม้ต่างๆ ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่เจ้า ปาน้องบี เดี๋ยวเฮาปาไปผ่ออันไหนต่อเจ้า
เจ้า เดี๋ยวปาไปผ่อเจดีย์นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะปาทุกท่านนะเจ้า ขึ้นไปผ่อเจดีย์ตังบนยอดดอยนี่เลยนะเจ้า
เจ้า ตรงนี้มันก่อเจ้าตี้เป๋นเจดีย์เจ้า
ใจ้ละเจ้า ตรงนี้นะเจ้า เป๋นเจดีย์นะเจ้า ตี้ทางนะเจ้า พระปลัดประกอบบุญ สิริญาโณนะเจ้า ตี้เปิ้นได้มากึ๊ดมาสร้างไว้นะเจ้า ต๋อนนี้พระปลัดประกอบบุญ สิริญาโณ เจ้าอาวาสวัดมหาวันนะเจ้า แต่ก่อนนะเจ้า เปิ้นก็ได้มาปรากฏ หรือว่าบำเพ็ญบุญอยู่นี่นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าเหมือนพระธุดงค์นะเจ้า เจ้า ตี้เปิ้นได้มาอยู่ตี้นี่ได้ 1 พรรษาตวยกั๋นนะเจ้า เปิ้นได้มากึ๊ดมาสร้างเพื่อตี้จะทำเจดีย์ถวายหื้อตังพญายีบาของเฮานะเจ้า เพื่อตี้จะได้หื้อตังคนทั่วไป หรือว่าป้อแม่ปี้น้องนะเจ้า คนชุมชนในหมู่บ้านจำขี้มดของเฮาได้มากราบไหว้สักการะบูชานั่นเองนะเจ้า
เจ้า สักการะบูชาโดยเช่นเดียวกั๋นนะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้า คุณผู้ชมทุกท่านเจ้า และนี่ก็คือหนึ่งในอันซีนของตำบลศรีบัวบานของเฮา ก็คือประวัติศาสตร์ของดอยญีบานั่นเอง วันนี้ต้องขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทั้งสองท่านนะเจ้า ตึงท่านปลัดนิเวศ ปานดวง และน้องบีนะเจ้า สาวงามบ้านจำขี้มดของเฮานั่นเองเจ้า ขอบพระคุณเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เฮาต้องลากั๋นไปก่อนแล้วกับสถานที่ดอยญีบาแห่งนี้ แล้วมาปะกั๋นใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า